กิจการบทที่ห้า อานาเนียและสัปฟีราถึงแก่ความตาย แต่มีชายคนหนึ่งชื่ออานาเนียกับภรรยาชื่อสัปฟีราได้ขายที่ดินของตนและเงินค่าที่ดินส่วนหนึ่งเขายักเก็บไว้ ภรรยาของเขาก็รู้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งเขานำมาวางไว้ที่เท้าอัครสาวก ฝ่ายเปโตรจึงถามว่าอานาเนียเหตุไฉนซาตานจึงทำให้ใจของเจ้าเต็มไปด้วยการมุสาต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์และทำให้เจ้าเก็บค่าที่ดินส่วนหนึ่งไว้ เมื่อที่ดินยังอยู่ก็เป็นของเจ้ามิใช่หรือ เมื่อขายแล้วเงินก็ยังอยู่ในอำนาจของเจ้ามิใช่หรือ มีเหตุอะไรเกิดขึ้นให้เจ้าคิดในใจเช่นนั้นเล่า เจ้ามิได้มุสาต่อมนุษย์ แต่ได้มุสาต่อพระเจ้า เมื่ออานาเนียได้ยินคำเหล่านั้นก็ล้มลงตาย และเมื่อคนทั้งหลายคนทั้งปวงได้ยินเรื่องก็พากันสะดุ้งตกใจกลัวอย่างยิ่ง พวกคนหนึ่งคนหนุ่มก็ลุกขึ้นห่อศพเขาไว้และหามเอาไปฝัง หลังจากนั้นประมาณสามชั่วโมงภรรยาของเขายังไม่ทราบเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นจึงเข้าไป ฝ่ายเปโตรถามนางว่าเจ้าขายที่ดินได้ราคาเท่านั้นหรือ จงบอกเราเถิด หญิงนั้นจึงตอบว่าได้เท่านั้นเจ้าค่ะ เปโตรจึงถามนางว่าเหตุไฉนเจ้าทั้งสองได้พร้อมใจกันทดลองพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าเล่า จงดูเถิดเท้าของพวกคนที่ฝังศพสามีของเจ้าก็อยู่ที่ประตูและเขาจะหามศพของเจ้าออกไปด้วย ในทันใดนั้นนางก็ล้มลงตายแทบเท้าของเปโตร และพวกคนหนุ่มได้เข้ามาเห็นว่าหญิงนั้นตายแล้ว จึงได้หามศพออกไปฝังไว้ข้างสามีนาง ความเกรงกลัวอย่างยิ่งเกิดขึ้นในคริสตจักรและในหมู่คนทั้งปวงที่ได้ยินเหตุการณ์นั้น คนจำนวนมากหายจากโรคต่างๆ มีหมายสำคัญและการมหัศจรรย์หลายอย่าง ซึ่งอัครสาวกได้ทำด้วยมือของตนในหมู่ประชาชน พวกสาวกอยู่พร้อมใจกันในเฉลียงของซาโลมอน และคนอื่นๆได้ไม่อาจเข้ามาอยู่ด้วย แต่ประชาชนเคารพพวกเขามาก มีชายหญิงเป็นอันมากที่เชื่อถือได้เข้ามาเป็นสาวกพระองค์ <coughs> ขององค์พระผู้เป็นเจ้ามากกว่าก่อน จนเขาหามคนเจ็บป่วยออกไปที่ถนน วางบนที่นอนและแคร่เพื่อเมื่อเปโตรเดินผ่านไป อย่างน้อยเงาของท่านจะได้ถูกเขาบางคน ประชาชนได้ออกมาจากเมืองที่อยู่ล้อมรอบกรุงเยรูซาเล็มพาคนป่วยและคนมีผีโสโครกเบียดเบียนมาและทุกคนก็หาย คริสเตียนถูกข่มเหงกักขังและการข่มขู่ ฝ่ายมหาปุโรหิตและพรรคพวกของท่านก็ลุกขึ้น คือพวกสะดูสี มีความโกรธอย่างยิ่ง จึงได้จับพวกอัครสาวกจำไว้ในคุกหลวง แต่ในเวลากลางคืน ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาเปิดประตูคุกพาอัครสาวกออกไปบอกว่า จงไปยืนในพระวิหารประกาศบรรดาข้อความแห่งชีวิตนี้ให้ประชาชนฟัง เมื่ออัครสาวกได้ยินอย่างนั้น พอเวลารุ่งเช้าจึงเข้าไปสั่งสอนในพระวิหาร ฝ่ายมหาปุโรหิตและพรรคพวกของท่านได้เรียกประชุมสภา พร้อมกับบรรดาผู้เฒ่าทั้งหมดของชนอิสราเอล แล้วใช้คนไปที่คุกให้พาอัครสาวกออกมา แต่เมื่อเจ้าพนักงานไปถึงก็ไม่พบอัครสาวกในคุก จึงกลับมารายงานว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นคุกปิดอยู่มั่นคงและคนเฝ้าก็ยืนอยู่หน้าประตู ครั้นเปิดประตูแล้วก็ไม่เห็นผู้ใดอยู่ข้างใน เมื่อมหาปุโรหิตและนายทหารรักษาพระวิหารกับพวกปุโรหิตใหญ่ได้ยินคำเหล่านี้ก็สงนสนเท่ห์ในเรื่องของอัครสาวกว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป มีคนหนึ่งมาบอกเขาว่าดูเถิดคนเหล่านั้นซึ่งท่านทั้งหลายได้จำไว้ในคุกกำลังยืนสั่งสอนคนทั้งปวงอยู่ในพระวิหาร แล้วนายทหารรักษาพระองค์นายทหารรักษาพระวิหารกับพวกเจ้าพนักงานจึงได้ไปพาอัครสาวกมาโดยดี เพราะกลัวว่าคนทั้งปวงจะเอาหินขว้าง เมื่อเขาได้พาอัครสาวกมาแล้วก็ยืนหน้าสภา มหาปุโรหิตจึงถามว่า เราได้กำชับพวกเจ้าอย่างแข็งแรงมิให้สอนออกชื่อนี้ก็ดูเถิดเจ้าได้ให้คำสอนของเจ้าแพร่ไปทั่วกรุงเยรูซาเล็ม และปรารถนาให้ความผิดเนื่องด้วยโลหิตของผู้นั้นตกอยู่กับเรา เปโตรได้ฟ้องสภา ฝ่ายเปโตรและอัครสาวกอื่นตอบว่าข้าพเจ้าทั้งหลายจำต้องเชื่อฟังพระเจ้ายิ่งกว่าเชื่อฟังมนุษย์ พระเยซูซึ่งท่านทั้งหลายได้ฆ่าเสียโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้น พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงบันดาลให้เป็นขึ้นมาใหม่ พระเจ้าได้ทรงตั้งพระองค์ไว้ด้วยพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ให้เป็นเจ้าชายและองค์พระผู้ช่วยให้รอด เพื่อจะให้ชนอิสราเอลกลับใจใหม่ แล้วจะทรงโปรดยกความผิดบาปของเขา เราทั้งหลายจึงเป็นพยานของพระองค์ถึงเรื่องเหล่านี้ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงประทานให้ทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้นก็เป็นพยานด้วย เมื่อเขาทั้งหลายได้ยินอย่างนี้ก็รู้สึกบาดใจคิดกันว่าจะฆ่าพวกอัครสาวกเสีย <coughs> กามาลิเอลเข้าขัดขวางทำให้พวกอัครสาวกไม่ถูกฆ่าตาย แต่คนหนึ่งชื่อกามาลิเอล พวกเป็นพวกฟาริสีและเป็นธรรมจารย์ฝ่ายพระราชบัญญัติ เป็นที่นับถือของประชาชนได้ยืนขึ้นในสภาแล้วสั่งให้พวกอัครสาวกออกไปเสียภายนอกครู่หนึ่ง ท่านจึงได้กล่าวแก่เขาว่า ท่านชนชาติอิสราเอล ซึ่งท่านหวังจะทำแก่คนเหล่านี้ จงระวังตัวให้ดี เมื่อคราวก่อนมีคนหนึ่งชื่อทูดาสอวดตัวเป็นว่าเป็นผู้วิเศษมีผู้ชายติดตามประมาณสี่ร้อยคน แต่ทูดาสถูกฆ่าเสีย คนทั้งหลายซึ่งได้เชื่อฟังเขาก็กระจัดกระจายสาบสูญไป ภายหลังผู้นี้มีอีกคนหนึ่งชื่อยูดาสเป็นชาวกาลิลี ได้ปรากฏขึ้นในคราวจดบัญชีสำมะโนครัว และได้เกลี้ยกล่อมผู้คนให้ติดตามตัวเป็นไปเป็นอันมาก ผู้นั้นก็พินาศด้วย และคนทั้งหลายที่ได้เชื่อฟังเขาก็กระจัดกระจายไป ในกรณีนี้ข้าพเจ้าจึงว่าแก่ท่านทั้งหลายว่าจงปล่อยคนเหล่านี้ไปตามเรื่องอย่าทำอะไรแก่เขาเลย เพราะว่าถ้าความคิดหรือกิจการนี้มาจากมนุษย์ก็จะล้มละลายไปเอง แต่ถ้ามาจากพระเจ้าท่านทั้งหลายจะทำลายเสียก็ไม่ได้ เกลือว่าท่านกลับจะเป็นผู้สู้รบกับพระเจ้า สาวกที่ถูกข่มเหงยังคงยินดีและเป็นพยานฝ่ายพระคริสต์ เขาทั้งหลายจึงเห็นด้วยกับกามาลิเอล และเมื่อได้เรียกพวกอัครสาวกเข้ามาแล้ว จึงเคี่ยนและกำชับไม่ให้ออกพระนามของพระเยซู แล้วก็ปล่อยไป พวกอัครสาวกจึงออกไปให้พ้นหน้าสภาด้วยความยินดีที่เห็นว่าตนสมจะได้รับการหลู่เกียรติเพราะพระนามของพระองค์นั้นที่ในพระวิหารและตามบ้านเรือนเขาได้สั่งสอนและประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ทุกๆวันมิได้ขาด เอเมน